สองโมงเป๊ะเพลงชาติร้องพี่น้องผม เบิ่งเครื่องของบ่าวมี มันสิดุเด็ดเผ็ดมันไปซ้ำใดถ้าเบิ่งเอา อืม ไข่หำงัว อันนี้ใส่งัว อันนี้เขาเอิ้นบักบกที่หายากที่สุดในโตงัวน่ะที่บ้าวบอยเพิ่นเฮ็ดสู้กิน บ่าวมีไปคัดมาจากบ่าวเอ็ดนี่หาบักบกมาบ่แม่นหาง่ายๆเด้อครับเด้อเอามีปอด มีบักลินฟ้ามันนี่ นี่บักลินฟ้ามันเนาะครับเนาะนี่บักลินฟ้างัว อ่าเอาให้เบิ่งคู่มองเลยบักบก ใส่ แล้วก็บักบกไล่ยาวๆมาเลยนี่ ญาติเอาน้ำบ้าวเอียดพี่น้องซัวสิได้เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดอีหยังกินพี่น้อง แล้วก็เพีย อืม ดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอนพี่น้องหน้าที่นี่บ่าวมีจัดให้จวดจวด ตามสูตร ไดเอทมาประมาณห้ามื้อ <laughs> เอาเบิ่งกันบ่าวมีสินำเสนอเฮ็ดอีหยังสู้กินพี่น้องผม แป๊บเดียว จัดไป จวด ครับทางแอปแดงก็เหมือนเดิมอีสานบ้านข่อยเองแอปฟ้ากับบุญมีซิตี้พี่เอจีกับอีสานบ้านข่อยเองตอกตอกบ้าวมีหนึ่งเอามันไปถูกช่องทางพี่น้องผมบ่มีหยังเกิดบ่มีรายได้เข้ามาก็สร้างหัวว่าแต่พี่น้องมีความสุขกับบ่าวมี คือบ่าวมีเป็นบ้าบ่มีความสุขผู้เดียว <laughs> เอาเคียงจัดเดี๋ยวบ่าวมีสิหัวสู้กินแซ่บๆพี่น้องบ่แซ่บป่วยแน่นอนงานนี้คันมันครบขนาดนี้แล้วบ่แซ่บบอกเลยว่าป่วย เครื่องดูเด็ดเผ็ดมันละที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งที่บ้าวมีเอามาใส่ปะ พริกไทยอันนี้ใส่อยู่แล้วพริกไทยป่น ที่เด็ดของเฮา ดึงมันออกมาอ่า มัสลา มัสลาเครื่องต้มเนื้อบ้าวมีสิใส่น้ำ เราอันนี้เป็นข้าป่นบ้าวมีก็สิใส่มื้อนี้สิเฮ็ดออกสไตล์อิสลามที่ตะวันออกกลางเขาเฮ็ดพี่น้องจัดไปจวดแป๊บเดียวพี่น้องผม ที่เด็ดอีหลีอยู่ที่นี่บาทนี่ อืมบ่เว้าหลายอย่างเห็นแตหนาแล้วก็ฮู้แล้วว่าเราเป็นไผเนาะพี่น้องเนาะ จัดไปพี่น้องผมอืม อ่ะ อืมเจนกล้วยหม่ำสิเห็นใจแล้ววะ กูเสียดอยู่นี่ล่ะมาซอยพี่น้อง นี่ตัวนี้เป็นสิ่งที่ บ้ามีกับมักเด้แต่ว่ามักคักๆตาแดงเด้อมักอ่าเป็นปอดมัน texture ง่ายๆเลยแบบนุ่ม คั่วแล้วนุ่มพี่น้องผม อืม ซอยใหญ่ๆเลย บ่ต้องเกรงใจ บักลินฟ้ามา ตัวนี้นี่ ของงัวนี่หาบ่ได้ง่ายๆที่พี่น้องบ้ามีได้มาหลายๆนี่บ่แม่นได้มาง่ายๆเด้ต้อง ต้องไปเฝ้าเอาอ่ะ นี่ ฟิวสัมผัสมันบักลินฟ้างัวเป็นจังไดพี่น้องว่าแก้ว ลงหม้อ คือเก่าเหมือนเดิมสูตรบ้าวมีต้องให้มันได้กินเนื้อพี่น้อง ต้องให้ได้กินเนื้อ ฟิวสัมผัสกินเนื้อซอยตอนใหญ่ๆขัวแบบอีสานอีสานทางยโสเด้อพี่น้องเด้อ ซอยตอนใหญ่ๆบานก็ย่ำยำมันจังได้รสได้ชาติเนาะพี่น้องเนาะอืม อืม บ้า เมนูนี่บ่แซ่บป่วยบอกเลย บ้าวมีภูมิใจนำเสนอบ่อนว่าได้กินง่ายๆได้สูตรบ้าวมีนี่ โดยเฉพาะบักบกมันบ้ามีไปเบื้องช่องไอ้บอยซ้อยที่แล้วเออว่ะน่าสนใจพี่น้อง เดี๋ยวตัวนี้บ้ามีขอเลือบเอาอ่า ไขมันมันก้อนนี่ส่วนบักบกนี่เต็มเต็มเต็งเต็งพี่น้องผม แป๊บเดียว เสียวได้แน่นอน นี่พี่น้องหลังจากบ้ามีปอกมาแล้วส่วนนี้ต้องทิมนะครับเด้อเป็นพังผืดเป็นไขมันมัน ลอกออกมาแล้วได้ซ้ำนี่บักบกตัวหนึ่งมีหน่อยจังว่าบ้าวบอยบอกว่ามันหากินยากที่สุดแล้วในตัวงัวนี่ ตัวงัวตัวหนึ่งมีซ้ำนี่ นี่ บ้ามีออกมาให้เบิ่งมีซ้ำนี่ นี่คันแม่นไปเฮ็ดใส่จานก็ได้จานเดียวพี่น้องเนี่ย แต่ว่าที่เด็ดอยู่นี่วะ แก้ว ซอยย่างบรรจงพี่น้องผม มันต้องปันกันกินเด้นี่ มองนี่ต้องปันกันกิน นี่ แต่ว่าผมเห็นเขาเอาไปจุดิบก็มีเด้พี่น้อง เอาอันนี้ไปจุดิบเลย บ่บ้ามีก็งงคือกันว่าเพิ่นกินได้จังได ต้องค้นหาตอนนี้ขัวสุกแล้วพี่น้องเอ้ยต้องค้นหาตอนนี้ อืม มา อิหยังมันล่ะนี่ไข่หำ ของแท้พี่น้อง ของแท้ เอาลงบ่ได้ตรงเป็นตาหยาบ ทิมตัวนี้ ทิมตัวนี้ ผู้ใดบ่เคยกินไข่หำงัวบ่าวมีบอกเลยโคตรเด็ดพี่น้อง ฟิวสัมผัสนี่โคตรเด็ด คันผู้ใดเสียดายก็ใส่ได้แต่บ่าวมีบ่เอาเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิใส่ให้เบิดพี่น้องนี่ บ่าวมีบ่เอาเพราะว่าหยัง มันหยาบ ส่วนตัวนี้บ่าวมีสิเอาลงไปลองเลยเนาะครับเนาะ สี เพียของแท้ สิเอาไปลงใส่หม้อเลยพี่น้องผมจวด สดใสบ่พี่น้องสิให้เพียมันแตกออกจากถุงเป๊ะเลย เคียง ลึกลงไป เป็นจังไดดูเด็ดเผ็ดร้อนว่าผสมผสานทุกอย่างแล้วพี่น้อง มา ดังไฟบ่ได้ เฮ็ดผู้เดียว จวด คันบ้ามีเฮ็ดบ่แซ่บบ่มีผู้เฮ็ดแซ่บพี่น้องผม แป๊บเดียวพี่น้องเลย นี่สิให้เพียมันมันแตกออกจากขวดมันเองให้มันกระจายใส่ไปในนี่ ไผก็ย่องคันบ้ามีเฮ็ดหยังกินนั่นย่องกินมั้ง สไตล์บ้ามี น้ำมันออกมาจากเนื้องัวเองนะครับเด้อจากเพียจากเนื้องัวมันฟดจังสิ เอาง่ายๆบ้ามีสิบ่เพิ่มน้ำเพิ่มได้เลยสิปล่อยจังซี่แล้วก็สิปรุงสิกินเลยพี่น้องผมสิให้สุกแค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื้องัวนี่ อืมเพราะว่างัวมันกินดิบได้เนาะครับเนาะบ่คือหมูพี่น้องผม โดนๆได้สิมาเข้าครัวแบบเฮ็ดอาหารป่าๆเถื่อนๆแบบนี้กินพี่น้อง รอชมยากกระพริบ จวด เอาใกล้สิสูพี่น้องบ้ามีบ่ได้เติมน้ำเด้อครับด้วยความสัตย์จริงนี่มันออกมาเองอ่ะน้ำมันออกมาจากเครื่องในมันน่ะนะ อืมหอมพี่น้องผม หอมพี่น้องผม โอ้ยบ่เสียป่วยฟุกเอ้ย สีสันได้ทุกอย่างได้เดี๋ยวปรุงกันเลยพี่น้องเอาพ่อเพิ่มเพิ่มพ่อว่าไฟนี่ เอาเดี๋ยวบ้ามีสิปรุงเด้อว่าพี่น้อง โอ้น้ำบักลายเลยว่ะ มันมาแตาใส่ว่ะพี่น้องบอกบ้ามีดู เขาสิเอาให้มันงวดจักหน่อยพี่น้อง น้ำนี่ดำแบบใส่ได้เลยอ่ะอืม อืม เดี๋ยวบักดินฟ้าสุกไปคันบักดินฟ้าสุกคือกินได้หรือว่ามามันนั่นแหละ อืมไข่นี่สุกแล้ว ขัวเป็นขัวพี่น้องผมเดี๋ยวขอปรุงเลยพี่น้องบาดนี้ ไอ้มัมต้องเข่า ย่างเดาดับดับไอ้ ซ้ำนี่กับผมแปะตายแล้วพี่น้อง ผงนัวใส่หลายแสบหลาย ว้าว พังมือไปขออภัยพี่น้องเอ้ย หลุดมือพังมือ เอา เอา มา บอกแล้วเที่ยวนี้ขัวเอา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อพี่น้อง ขัวเอา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อ เดี๋ยวมันสิได้รสชาติของเนื้อแบบเต็มๆอ่ะ มาซิมเลย ตบตูดด้วยใบอีตูไทยหรือกะเพราป่าของเฮา มาซิม ความหอมนี่สามโลก โคตรเด็ดบ่ต้องปรุงเพิ่มคือมันแซ่บแล้ว แก้ว ว้าว เป็นหยังบามีจังบ่เบาไฟ เฮ็ดอาหารฟ้าเบาไฟบ่ได้สำหรับบาวมีใส่ลงไปหลายๆผักอันนี้ หาของเขาออกไปนุ่มฟุก อืม อืม นี่ โอ้โห อยากให้ยายเกาะกินซีนได้เด้พี่น้อง จวด มา ซิมก่อน อืม พอดีครับจริงๆบ้ามีเห็นกินบ่มักปรุงซ้ำเด้คันเที่ยเดียวคันจบก็คือจบนะ หอมผักอีตูไทยกับข้าว ขม ยางเดา แก้ว เจอกันอยู่ภาคเขาพี่น้องผม เดี๋ยวขอซิมบักดินฟ้าก่อนนี่บักดินฟ้างัว
สุกไปอ่ะนะหิวอ่ะ
สุกแล้วเนาะ
หิวที่บ้านเลย
เอาซิมให้แน่ ซิมบักดินฟ้ามัน
โอ้โหหิวเลย
หืม
เริ่มเป็นตาห่อนแถว เออจะสอนกับหอนแล้วพะพี่นะ
ว่าแต่เฮ็ดหยังกิน ปานปอบได้กินยางน้ำกินมาเลยว่าซั่น เฮ็ดแล้วจังพ่อหน้าเด้พี่น้องกันเฮ็ดบ่แล้วบ่พ่อหน้า กันน้ำเอกช่องของเฮาหน้าสดดินี่โคตรงามเลยอ่ะหึ หิมละสองแสนบ่เอาแล้ว คันผ่านบ่าวมีต้องหิมละสองล้าน เป็นจังได
อืม หวาน
คืออิงฟ้าเด้หน้าตางามคืออิงฟ้าคันบอกว่าบ่คืออิงฟ้าอิงฟ้าสู้ข่อยบ่ได้
หวาน
หวานบ่
หวานอยู่ขมขมจนหวาน
ย่างเดา ใส่ขอด ใครหามั่วคันเอาไปย่านบ่คันเอาไปหอดพุ่นย่านบ่ได้กินน้ำเขา กินข้าหมอซะเลย
ตักไหม
อืมตักเลยตักเลยเอาไปเลย แล้วขัวงัวนี่ก็สุดยอดแล้วขัวงัวพี่น้องผมใครหางัวจัดไป เด็ดอีหลีวะ
ไม่หมักให้ทำหรอ
บ้าไม่เคยเห็นกินแซ่บเลยวะตักไป เจอกันอยู่บ้านเขาพี่น้องผม อ่ะมาพี่น้องผมหอดผ้าแล้ว อืม ของเขามา
นี่เดี๋ยวกินแล้วบ่
เราขัวลาบอยู่แต่ว่าเราสิกินอีกอยู่หรอกเพราะว่ามันแสบ
ปวด
อืม
เยอะ
ใส่บักบก
อันนี้คืออะไรอ่ะนี่
นี่บักบกมันเคยกินบ่บักบกบักบกงัวนี่ตัวหนึ่งมีหน่อยๆเท่านั้นดิแต่ว่าบ้ามีขันคนเอาไม่ใครหำงัว
อันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ย
บ่เอาบ่โอ้ย ตายตายโอ้ยบ่ตาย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 บ่เอา
no no อืมชิมนะ
เนี่ยกันเห็นเขาตักเอามันสิเอาดิบาดบักบกงัวใครหำงัวพี่น้องผม มันต้องคู่กับบักนินฟ้างัว อืม
อือนี่นี่
บ่เป่า ขันเป่าเสียของ
<laughs> สิไปเบิ่งเนี่ย อ๋อว่ามีวางให้ทำ
อืมนี่ไง
ยาป่ะ อ๋อไม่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 
อืม อืมโอ้ยากใช่
มีอะไรอ่ะ
อืม อืมไหน
ผู้สาวกินไส้
แล้วมีขวงงัวบ่เคยเห็นผู้ใดผิดหวัง
ผู้สาวกินไส้
แซ่บบ่พวก
ครับ
อืม อืมบักบกบักบกลองบ่บักบกงัวตัวหนึงมีหน่อยๆนี่ละของแท้ อืม อืม
ลองกันนะ
อืม อืม บำรุงกันเข้าไป อืม
ไปกินแต่บักบกดิบไหม
กินแล้วบกเรียบ
เจ
อีสานบ้านใครมีบ่ล่างบ่นี่
เจมา
ตักกินแตะหมองแซ่บกว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ ปอดบักบกอืม
เอาไปเกี่ยวหญ้าให้หมด เอาไปเอามันดอกลาม เอามันดอกลามมาได้ไม่ต้องเกี่ยวให้หมด
คือว่าเอาขัวหลามมากินกัน
ให้ทั้งหน้าเพิ่นก็เกี่ยวออก
กินเยอะป่ะกินเปรี้ยวมากเลย
เอาไปลามให้ทั้งหน้า
นี่กลัว
ไปไหน
ข้างทางนะ
ซับแล้วซับแล้วแล้วกินแล้ว
แล้วขอเพิ่นพรามโลด
อืม
รับแล้วส่งให้มัน
ลาม มันจะลามเมื่อวันนี้เลย
โอเคเป็นไงอ่ะรับอยู่
อ่า
ไปเฝ้าครับเทีย
น่าทำเกี้ยวมืออะไรบ้างไหม
หาหาหมูไปอย่างเงี้ย
ก็ไปเฝ้าครับเทีย
ใครหำ ใครหำใครหำ
อ่ะกินละ มันเป็นอีหยังเนี่ย อร่อยมันนะ
แล้วเท่าไหร่
อืม ข้าวหาแนวกินเนาะ
อืม
แปลกบ่
นี่มาล่างบักบกง่วนุ่ย บักบกมาเบิ้งมาเบิ้ง เสียใจ อืม อืม เอา เอาบัก
มันเป็นเงินบ้านปล่อย
อืม
มันไม่เชื่อมันว่ามันกิน
อืม มันเขียมมาเลยกินงัว
มันมันมัน
แซ่บดีบ่อย
ตั้งเอาที่หัวไปเบิ่งดู
มันได้กินงัว
เย็นบ่ล่ะน้
อืม
ไปนอนเฝ้า
มันได้กินงัวตัว
ำมันขึ้นก็เกลียดบ่ได้กินก็บ่ให้กิน
เอาไม่แดงว่ามาล่างครับนี่ นะครับ
คือบ่ให้มันกินสินะ นี่
มันก็อยู่ในผ้าก็หรือว่าใครหำ
เอ้ยยังบ่ขอลอย
อืมใครหำมั่วบนคุยมันดอก
นี่
ใครหำมันก็บกบกหากินยากมองนี่ อ๋ออิ่มแล้วนะ อืมขัวไก่เอาขัวไก่มาแล้ว นี่เห็นบ่อืม
จังว่าไงพอได้ย่างอยู่ดอก เดี๋ยวติดกาวเอาบ่นี่
สู้ตายกันครับน้องปลายสิ้นสิ้นนี่สู้ตาย
ก็ทำยังมาล้าง
อืม อืมอืม อืม มันฟ้าง่วง อืม
ห้องออกหน้าท่านแล้วบ้าง
อืม อืม
ว่าท่านมาเกี่ยว
ใช่
จับกักบุกไว้
ก็สิบ่สวยๆไปพุ่นบ่ผมยังสิลงให้ ก็สิแล้วนี่
ไปเกี่ยวของอีแกไปเก็บให้นั่นน่ะมันแล้วเกี่ยวแล้วอัน ย่านมันลมซะมันเป็นลมลมเขาเลยเศร้าเขาบอกให้เป็น
น้ำไหลอยู่บ่ใหญ่
ก็มีน้ำอยู่น่ะ
ของแปรได้ยังกี่ลมอยู่
จักจักแปลได้กูบ่สอ
แล้วมองเลยคุณเนาะ
แปรพอยังเปลี่ยน
จักแปลให้ เกี่ยวหลงให้
อืม สุดยอดพี่น้องผม หัวงัวมันต้องมีทุกส่วนของงัวแบบนี้
เลยว่าเปลี่ยนน้ำบอกเพื่อคนให้ยังหนูมันถึงมาเกี่ยว
อืม เอาเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ขอบคุณครับ เป็นขวงัวที่แซ่บที่สุดในโลกที่เท่าที่บ้ามีเคยเคยเห็นมา
แป้งมันอยากกินเหนือให้ดีตัวนี้
อืม อ่ะ จัดไป
อันนี้คือเอิ้นอิหยังก่อน
บักดินฟ้า
อันนี้คือเอิ้นบักลิ้นฟ้า
อืมมันคือบักดินฟ้า
คือ
ต้องซับของงัวนี่ต้องจำให้ได้
เนาะ
แม่นต้องจำให้ได้เพื่อความสวยงาม กำลังเอกของช่องเฮาจวดเอาขอบคุณครับปิดปิดคลิปให้นะ อืมฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์อีสานบ้านเขาเอง ทุกช่องทาง
ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ โอ้ยเขาจะเฮียปากพี่น้อง
อืมสว
ฝากกันไปพี่หนาด้วยพี่น้อง
ย จ้า บรินฟ้ามัน เอาคำโผล่ เอาคำโผล่
อีหยังบ่
ยังมันบักบก
บ่
บักบก ลุย
พี่หอพี่อันเนาะ พี่อันตรงเขาเลย
เขาว่ามีคลิปรู้ด้วยเสียคำชั่วว่าทำแม่นอีอยู่บนเขาผู้ว่า
จักกระแสหนึ่งก็ว่าเบิ่งมันข่อยบ่ไปจอบเบิ่งเราฮะ